ชอบการบริการครับผม การส่งด่วนแบบ 3 ชั่วโมงเนี่ย สั่งของออนไลน์กดกริ๊งเดียวมาถึงบ้านเลย
ที่ Power Buy เนี่ยนะคะ เวลาสั่งของจากหน้าเว็บ เราก็สามารถไปรับที่ห้างสรรพสินค้าใกล้บ้านได้ภายใน 1 ชั่วโมงเลยค่ะ
พี่สั่งที่นี่ที่เดียวไว้ใจ Power Buy ที่สุดค่ะ
วันนั้นนะคะคือต้องไปงานแต่งพอดีแล้วไอ้เครื่องหนีบผมเนี่ยดันมาพังวันนั้นพอดีค่ะ ก็เลยทำการ search ว่าที่ไหนเนี่ยพอจะมีขายบ้าง แล้วก็ search เจอที่ Power Buy ค่ะว่าสามารถไปรับของได้ภายใน 1 ชั่วโมงเลยค่ะ พอขับรถไปถึงนะคะ ก็ได้ของพอดีเลยค่ะ มันง่ายมากๆเลยนะคะ แค่ดูสัญลักษณ์รับที่ร้านใน 1 ชั่วโมง แล้วก็เลือกสาขาใกล้โรงแรม จากนั้นก็ไปรับของได้เลยค่ะ แล้วเขาก็เปิดกล่องให้เช็คสินค้านะคะ แนะนำวิธีการใช้งานแล้วเราก็สามารถเอากลับไปใช้ได้เลยค่ะ
ก็ล่าสุดอะครับผมเพิ่งสั่งแบบ 3 hours delivery มาครับพอดีว่าอยากได้ลำโพงไปเปิดเพลงที่บ้านแล้วผมอะไม่อยากรอหลายวันด้วยใจมันร้อน <laughs> แล้ววันนั้นจังหวะว่าผมอยู่ออฟฟิศพอดีผมก็เลยกดสั่งไปแป๊บเดียวก็มาถึงเลยครับแล้วตอนสั่งซื้อนะครับให้เลือกวิธีการส่งแบบส่งด่วนนะฮะได้ของไวมากเลยฮะคือเราไม่ต้องเสียเวลาไปข้างนอกเลยครับตอบโจทย์มากขาช็อปออนไลน์ต้องโดนฮะเราไม่นานเลยครับคือนั่งทำงานนะครับทำนู่นทำนี่แป๊บเดียวของก็มาเลยครับสบายมากเลยครับ
คือวันนั้นเนี่ยอยากได้ทีวีนะคะ รุ่นที่ต้องการเนี่ยเดินดูแล้วไม่มี ก็มีน้องพนักงานเนี่ยเดินมาถาม คือตอนที่น้องเขาเอา iPad มาให้นะคะเขาบอกว่านี่เป็น e-ordering เขาก็เปิดให้ดูอุ้ยมีทีวีหลายๆรุ่นเยอะมาก ชอบมากตรงนี้เลยค่ะ
อย่าเรียกชอบครับเรียกถูกใจครับคือสั่งวันไหนได้วันนั้นเลยครับ
คือปังมากเลยค่ะ อยู่ใกล้ที่ไหนก็ไปรับสินค้าที่นั่นได้เลยนะคะ
เอ๊ะ สั่งปุ๊บได้ปั๊บเลยเหรอนี่ โดนใจสุดๆเลยค่ะ